สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่อง อนุกรมบวกเลขกันต่อนะครับอ่า คลิปที่แล้วนะครับ เป็นการบวกอนุกรมเลขคี่ใช่ไหมครับหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดนะครับบวกเก้าบวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบวกที่ n นะครับ เราก็จะได้สูตรอะไรครับ n บวกหนึ่งนะครับทั้งหมดยกกำลังสองแล้วหารด้วยสี่นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราเรามาเรียนเลขอะไรกันบ้างครับ เลขคู่นั่นเองนะครับ เลขคู่นะครับ เลขคู่พี่ขอสปอยนิดนึงนะครับ เลขคู่นะครับ ง่ายกว่าเลขคี่นั่นเองนะครับอ่ะง่ายยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะเลขคู่นะครับ สองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกสิบบวกสิบสองบวกไปเรื่อยจนถึงบวกหนึ่งร้อยนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนตัวเลขให้ดูก่อนนะครับสองบวกสี่บวกหก บวกแปดบวก สิบนะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะบวกสิบสองด้วย บวก สิบสี่ บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะนะครับ นะครับก็วิธีคิดคิดยังไงครับอ่าก็เหมือนกับ ข้ออะไรนะครับก็เหมือนกับ เหมือนกับข้อก่อนไอ้เรื่องกันก่อนนี้นะครับสองไปบวกกับเท่าไหร่ครับ สองไปบวกกับเก้าสิบแปดใช่ไหมครับจับคู่สี่บวกกับเก้าสิบหกนั่นเองนะครับหกบวกกับเก้าสิบสี่นั่นเองใช่ไหมครับอ่าอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้ พี่จะไม่ใช้ วิธีนั้นแล้วนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่า สำหรับเลขอ่าสำหรับเลขคู่นี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นครับเราจะใช้กฎ กฎการแจกแจงครับ อ่านะครับเลขคู่นะครับเราจะใช้กฎการแจกแจงเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับให้น้องๆดูนี่นะครับจำได้ไหมครับกฎการแจกแจง อ่านะครับเดี๋ยวทวนให้นิดนึงนะครับใครยังไม่คล่องใครยังไม่รู้นะครับกฎการแจกแจงคืออะไรไปดูคลิปพี่ได้ครับพี่สอนแล้วกฎการแจกแจงว่ายังไงนะครับ กฎการแจกแจงคือ A คูณด้วยอะไรครับ B บวก C นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ A คูณ B นะครับแล้วก็บวกด้วย A คูณด้วย C นั่นเองนะครับอ่านะครับ ใครยังไม่คล่องนะไอ้ใครยังไม่รู้นะครับกฎการแจกแจงนะครับเป็นยังไงนะครับทีนี้ พี่จะทำให้ไอ้ตัวเลขพวกเนี้ย ให้มันมาอยู่ในฟอร์มนี้ครับ ดูดีๆนะครับ พี่จะทำให้ตัวเลขนี้นะครับ มันมาอยู่ในฟอร์มนี้นะครับ แล้วพี่จะดึงตัวร่วมออกมานะครับ อ่า ดูดีๆนะครับ สองนะครับ น้องๆต้องดูนะครับ สังเกตว่าเลขคู่มันมีเลขคู่นะครับ มันจะมี อะไรที่เป็นตัวหารตัวตัวร่วมของมันครับ ตัวที่มันเลขคู่ตัวที่มันหารลงตัวนั่นเองนะครับ ก็คือเลขคู่แน่นอนนะครับ เลขคู่นะครับสองหารลงหารลงตัวแน่นอนแน่นอนนั่นเองนะครับ ตัวเลขสองนะครับหารลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอา สองนะครับทำเป็นตัวร่วมนั่นเองนะครับ ดูนะครับสองนะครับ มันคือสองคูณด้วยหนึ่งจริงไหมครับ สองคูณหนึ่งได้สองใช่ไหมครับ ใช่นะครับ บวกด้วยสี่ สี่คูณสี่คือสองคูณด้วยสองนั่นเองนะครับ อ่าน้องๆเห็นอะไรไหมครับอ่าใช่ไหมครับ ใช่ครับ ดึงตัวร่วมสองออกมานั่นเองสอง คูณหกคือสองคูณด้วยสามนั่นเองนะครับ แปดคือสองคูณด้วยสี่นะครับใช่ไหมครับ แล้วก็สิบคือสองคูณด้วยห้านั่นเองนะครับ เสร็จแล้วครับบวกต่อครับ สิบสองคือสองคูณด้วยหกนั่นเองนะครับ พอแล้วครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยคือสองคูณด้วยอะไรครับ สองคูณด้วยห้าสิบนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับมันมาอยู่ในฟอร์มนี้แล้ว มันมาอยู่ในฟอร์มนี้แล้วคือมีตัวร่วมเหมือนกันคืออะไรครับคือ A นะครับเพราะฉะนั้นตัวร่วมของ A ก็คือตัวร่วมที่ที่บอกว่าตัวร่วม A ก็คืออะไรครับก็คือสองนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะดึงตัวร่วมสองออกมาให้หมดเลยนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ดึงตัวร่วมสองออกมานะครับข้างในวงเล็บเหลืออะไรครับ ข้างในวงเล็บเหลือหนึ่งเครื่องหมายอะไรครับบวก เครื่องหมายอะไรเออตัวต่อไปเป็นสองนะครับเครื่องหมายบวกตัวต่อไปเป็นสามเครื่องหมายบวกตัวไปเป็นสี่นะครับเครื่องหมายบวกนะครับตัวต่อไปเป็น ห้านะครับเครื่องหมายบวก นะครับตัวต่อไปเป็นหกนะครับเครื่องหมายบวกนะครับอ่าหมดแล้วไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายครับบวกเท่าไหร่ครับ ห้าสิบนั่นเองนะครับอืม เห็นไหมครับได้อย่างนี้แล้ว อ่าเสร็จแล้วได้อย่างนี้แล้วทำไงต่อครับ ได้อย่างนี้แล้วทำไงต่อครับน้องๆครับหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกไปเรื่อยจนถึงบวกห้าสิบนะครับ อ่าน้องๆก็จะเห็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกไปเรื่อยถึงสิบทำยังไงครับ ใช้สูตรเลยครับ จำได้ไหมครับหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกไปจนถึงบวกถึง n ใช้สูตรอะไรครับ ใช้สูตรอะไรครับสองคูณด้วย n นะครับ สองนะครับคูณด้วย n คูณ n บวกหนึ่งนะครับ หารด้วยสองนั่นเองนะครับ อ่ะสองคูณด้วย n คูณ n บวกหนึ่งหารด้วยสองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วครับเอาสองตัดสองเหลือหนึ่ง สองตัดสองเหลือหนึ่งข้างในเหลืออะไรครับ <coughs> ข้างในเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ n คูณด้วย n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าข้างในเหลือ n คูณด้วย n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าเสร็จแล้ว n คือเท่าไหร่ครับห้าสิบนะครับแทนค่าไปเลยครับห้าสิบคูณด้วย ห้าสิบบวกหนึ่งนั่นเองนะครับมันคือเท่าไหร่ครับ มันคือห้าสิบนะครับ มันคือห้าสิบคูณด้วยห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ครับ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ใส่ศูนย์ ตอบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับเป็นคำตอบครับ อ่าเป็นไงครับ ไม่มีสูตรในการหานะครับไม่มีสูตรเลขคู่ไม่มีสูตรในการหานะครับใช้การอะไรครับ ใช้การดึงตัวร่วมนะครับของกฎการแจกแจงนั่นเองนะครับดึงตัวร่วมออกมาแล้วครับแล้วมันจะทำให้ข้างในวงเล็บกลายเป็นอะไรครับ ทำให้วงเล็บนะครับในวงเล็บกลายเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเองนะครับที่มันจะมีสูตรในการหานะครับ มันจะมีสูตรในการหานะครับก็คือ n คูณด้วย n บวกหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับแล้วก็แทนค่าไปเลยครับ n เท่ากับห้าสิบนั่นเองนะครับได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาเดี๋ยวเรามาลองดูตัวเลขน้อยๆกันบ้างนะครับเผื่อน้องๆยังไม่เห็นภาพนะครับ เอา สองบวกสี่บวกหกบวกแปด บวกสิบบวกสิบสอง แค่นี้พอ นะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสิบเป็นสามสิบ สามสิบบวกสิบสองได้ สี่สิบสองนั่นเองนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการอะไรครับ ดึงตัวร่วมออกมานะครับ สองนะครับคูณด้วยหนึ่งนะครับบวกด้วยสองคูณด้วยสองนะครับ บวกด้วยสองคูณด้วยสามนะครับ บวกด้วยสองคูณด้วยสี่นั่นเองนะครับ บวกด้วยสองคูณด้วยห้านะครับบวกด้วยสองคูณด้วยหกนั่นเองนะครับดึงตัวร่วมออกมาเป็นสองนะครับข้างในเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกนั่นเองนะครับแล้วก็แทนค่าครับสองคูณด้วย n สองนะครับคูณด้วย n คูณกับ n บวกหนึ่งนะครับ ส่วนสองนั่นเองแล้วก็เอาสองตัดสองตัดทิ้งไปเลยนะครับ ข้างในเหลือ n คูณด้วย n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ แทน n เท่ากับเท่าไหร่ครับหกนั่นเองหกคูณด้วยหกบวกหนึ่งนั่นเองนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหกคูณกับเจ็ดตอบสี่สิบสองนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับได้คำตอบเดียวกันเลยนะครับอ่า เห็นไหมครับคำตอบเดียวกันเลยนะครับ อืม นะครับ คำตอบเดียวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับใช้ถ้าเจอเลขคู่นะครับให้ดึงตัวร่วมออกมานะครับแล้วใช้กฎการอะไรนั่นเองครับกฎการแจกแจงนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้สูตรนี้เลยครับถ้ามันเริ่มจากหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าก็ใช้สูตร n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองเหมือนในคลิปแรกที่เราได้เรียนเรื่องการบวกเลขอนุกรมนั่นเองนะครับอ่ะ ก็ เป็นการ เอามาประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับอ่าเอามาประยุกต์ใช้นะครับ อ่าเอามาประยุกต์ใช้นะครับ นะครับก็ยังมีแค่สองสูตรเหมือนเดิมนะครับสูตร เลขเรียงนะครับหนึ่งบวกสองบวกสามนะครับ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n นะครับกับที่เป็นเลขคู่นั่นเองครับหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n นะครับอ่านะครับที่เป็นเลขคี่นะครับมีแค่สองสูตรนี้นะครับเลขคู่ก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องใช้สูตรนะครับก็แค่ดึงตัวร่วมออกมาแล้วก็ เอาไป เทียบกับสูตรนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับก็ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอนุกรมที่เป็น เลขคู่นะครับอ่า น้องๆสามารถเอาสูตรเอากฎการแจกแจงนะครับไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอืม กฎนี้สำคัญนะครับ ยังต้องใช้อีกหลายเรื่องเลยนะครับต้องใช้อีกเยอะเลยนะครับอ่านะครับใครยัง ไม่คล่องก็ไปฝึกไปเรียนให้คล่องนะครับไปฝึกทำให้คล่องๆนั่นเองนะครับอ่าไม่ยากนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพี่จะมีสอนเรื่องอนุกรมอะไรต่อนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ